ดีครับผม Kyutae Oppa แหม เอาละหยอกหยอกสวัสดีครับผม Kyutae Oppa หยอกหยอกหยอก เอาละก็อยู่กันอีกเช่นเคยนะครับ MMO นะ ไปกันเลย สวัสดีครับผมที่ปักโพ หยอกหยอกไม่ใช่อย่างนี้ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับด่าน MMO เอาละ วันนี้จะเล่นให้ครบทุกด่านเลย ครบทุกด่านครบทุกแมปครบทุกอะไรต่างๆมีอะไรให้เลือกนะคะมีตัวละครให้เลือกนะคะ ไม่โคเวฟ what the fuck ไหนวะ ปล่อยพิซซ่าจ้าปล่อยพิซซ่า เสียงมาก ฟ้าทองเอาละเราไป แทะปลาดีกว่านะปล่อยปลา ปล่อยปลา ปล่อยปลา เอาปลาไหม อุ้ย ดีเลย เฮ้ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแบบก็มัน แบบมันใหญ่มากนะที่จริงอ่ะ เอาล่ะวันนี้จะแปลว่าเป็นตัวนี้แล้วกัน น่ารักเกินน่ารักเกิน นี้ ทุกคนเห็นไหมมันคืออะไรอ่ะมันคือตะเกียงเหรอวะ เฮ้ยคนนี้เขา อันนี้มันไม่ใช่ขี้นะที่มัน ก็เป็นเหลวๆครับผม แต่เนี่ย มันเป็นหินครับผมมองว่ามันเป็นหินเนี่ยมันเป็นหิน เนี่ยนะฮะมันเป็นหิน เอาเก็บใส่กล่องดีกว่า เดี๋ยว เฮ้ย ทำอะไรอ่ะบูชาเหรอ นี่ ไป เย็ดเอาให้เย็น เรียสองนะสอง เอาเข้าไปเอา คนเข้าไปด้วยอ่ะ ไม่ใช่อย่างนี้ว้าเอ้ย เอ้ยว้าเอ้ย เฮ้ย โอ้ มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวขอฟัง 0-5 นะครับผม เขาเป็นอะไรอ่ะ เขาเป็นอะไร เย้ อะไรอ่ะ ผมอ่านไม่ออกครับผมยังเด็กอยู่ป.1ครับผมอยากป.2เรียนก็ไม่มีอะไรมากครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายหยอกหยอก ผมไม่ลาหรอกผมไม่มีทาง นี่นะโอ้โหมันมีอีกเยอะนะเนี่ย โอ้ผมต้องไปสำรวจซะแล้ว ลงน้ำอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้สำรวจ คุณผู้หญิง มีอะไรให้เราสำรวจไหม เย้เด็ดดีเดอีแก อันนี้คืออะไร โอ้ยพังน้ำทำไม อยากครับผมพังน้ำทำไม เฮ้ย คุณผู้หญิง พ่อขอพังร้านนิดเดียวไม่ได้เหรอไม่ได้ ไม่ได้เหรอ เฮ้ยพังร้านทำไม เฮ้ยพังร้านทำไมเนี่ยเข้าใจไหม โอ้ยไม่ดูตามาตาเลย กูกับเป็นแบบ ว้าว โอ้ยนอนเนี่ยบ้าเอ้ย บ้าเอ้ย ชีบิชีบิชาบาชาบาลูบิลูบิลาบาลาบา มัก ชีบิชีบิชาบาชาบาลูบิลูบิลาบาลามักมัก เฮ้ย ดูดีลาเราสักก่อนโอ้ยน้ำอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ ที่ไหนหาเลย เสียงโคตรดังเลย เด้อ เฮ้ยเฮ้ยกระโดดสูงนะเว้ยเหมือนจิ้งจกเลย ดูเลยลาเว้ย นี่เอ้ เฮ้เฮฮา เฮฮาไปกับการสนุกครับผม ไอ จะยิงอ่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีคำหยาบที่ร้ายแรงอาจเป็นได้ เดี๋ยวผมตอนสุดท้ายผมจะมาอันนี้นะฮะ โอเค นั่นคือเรือนะคะ โอเค เฮ้ยพาคุณ โอ้โหนะเฮ้ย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 จมน้ำจมน้ำ จมน้ำ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยนี่คือไปไหนเนี่ย เฮ้ยเรือเรือก่อน เฮ้ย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 บ้าบอบ้าบอจะลงไปเนี่ยอ๋อเรือมันโอเคโอเคมา วู้ฮู้เฮ้ยเฮ้ยมันติดเรือคุณ เฮ้ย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  มันอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า โอ้ย เดี๋ยวมือหักเฮ้ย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  what the fuck โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ ดีเจ้าโอ้โหเพชรตัวยึด โอ้ดีเช็ดลิ้นโคตรยาวเลย โอ้ โอ้โหมาถึงนี่มาถึงนี่ไม่รู้จะมาถึงไหนเลย ไอ้ที่ รางไฟ มาถึงไหนไอ้ปลาเครื่องปลาตีนเขาชื่อปลาตีนนะคะ ถ้ามองดูดีๆเราอาจจะมองเป็นปลาไหลไฟฟ้า นี่นะคะเราจะงงว่าทำไมปลานี้มันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำอยู่แล้วครับ นี่นะคะ เขาอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะครับ จะรอ เอาเขาไม่สนใจเราอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ยังครับผมมีอะไรจะนำเสนอ ผมอะไปเจอกับดักมานี่ครับผมเป็นอีโมอิรุนากิครับผมหยอกหยอกไม่ใช่อิรุนากิ จะเจอกับไดโนเสาร์นะคะ ที่ผ่านมาผมสอนหมดแล้วเพื่อ ที่นะคะ จะเจอกับอุโมงค์อินุนางกินะคะไม่ใช่นะคะนั่นมันอีพิคามนะคะ หลายเรื่องนะเราเนี่ย หลายเรื่องนะเราเนี่ยอีพิคามโอป้าทัชชี่ Kyutae Oppa แจ็คแอปโอะไรต่างๆเนี่ยแล้วทำไมตัวมันดีดวะ เข้าไปก่อนเลยไม่เป็นไรเข้าไปก่อน ไม่กลัว อะไรต่างๆ ต้องนำเสนอครับผมนำเสนอครับผม มันจะโหดมากเลยนะสำหรับที่นี่ บีบไม่พักเลยนะคะ น่ารักอ่ะ อะไร มีอะไร ขอที่นี่ก่อน นี่แดเฮ้ยโอ้โห ลืมพูดไปโอ้ ตัดดีนะเมื่อกี้เนี่ยไม่พูดอะไรเลย มาตรงนี้ นี่ครับผม คุณก็จะเจอกับน้องแพร ว่าเนี่ยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย